สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปข่าวสารต่างๆในเกม LINE Rangers นะครับอ่ะช่วงนี้ภารกิจในเกมเยอะแยะมากมายนะแนะนำว่าทำได้แค่อดทนนะครับทำให้ทันทำให้ครบนะครับแน่นอนครับว่ากิจกรรมหลายอย่างเนี่ยแจกตั๋วกาชาแจกรูบี้นะครับแม้ว่าจะเล็กๆน้อยๆนะผมบอกแล้วนะครับว่ามันอาจจะโชคดีได้นะครับเปลี่ยนเป็น Ranger เปลี่ยนเป็นเกียร์เจ๋งๆได้นะครับที่สำคัญนะมันช่วย save ตังค์ในกระเป๋าเรานะครับเราจะได้มีตังค์ไปเที่ยวปีใหม่กันนะครับอ่ะเผื่อน้องๆบางคนเขาไม่มีทุนนะต้องเล่นเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะต้องติดตามกิจกรรมเยอะสักนิดหนึ่งนะครับตัวกาชากับรูบี้ได้ใช้ยาวๆเอาแค่ธันวาให้จบปีนี้ก่อนก็เยอะแยะมากมายครับยังไม่ต้องถึงปีหน้านะปีหน้าอย่างที่บอกครับมกราคมโคตรแสงโคตรมืดนะครับ กุมภาโคโรโบครับมีนาครบรอบสิบเอ็ดปีแต่นั้นคุณจะเน้นของแจกเยอะนะครับแต่ว่าถ้า Ranger มีออกมาเก่งนี่ก็ต้องเปิดอยู่ดีนะเพราะว่าเป็นรอบแสงมืดใหม่นะมีนาคมนะแล้วก็เมษาโคโรโบโหนะปีนี้ปีหน้าเตรียมใช้กันยาวๆครับรูบี้กับตั๋วกาชานะคลิปนี้เดี๋ยวมาดูบทสรุปกันดีกว่านะครับเพราะว่ายังมีเพื่อนๆสอบถามแบบนู่นนี่นั่นโน่นเยอะแยะมากมายเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเพื่อนๆจะต้องเตรียมตัวทำกิจกรรมอะไรเตรียมพร้อมต้องต้องเปิดอะไรทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะส่วนอันนี้มีคนถามมาคนหนึ่งแล้วมันอยู่ในภารกิจพิเศษนะน่าจะทำกันครบเรียบร้อยนะครับอ่า ไอ ดี ต้องผูกไลน์นะครับเพราะว่ากิจกรรมสติ๊กเกอร์เนี่ยมันต้องรับจากบัญชีไลน์นะครับก็ไปเล่นด่านโคโรโบด่านที่หนึ่งนะไม่ใช่เล่นด่านโคโรโบหนึ่งร้อยสิบห้าครั้งนะเล่นด่านโคโรโบที่หนึ่งนะครับสิบห้าครั้งคือบางทีในเกมอ่ะถ้าคนเล่นมานานก็จะรู้แล้วว่าอ๋ออันนี้คืออะไรแต่บางคนอาจจะเพิ่งมาเล่นนะนะครับอ่ะส่วนกิจกรรมนี้อ่ะเดี๋ยวพูดคุยกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีรอบที่สองอีกนะ อ่ะส่วนตู้กาชาเพิ่ม rate ครับมาสุดสัปดาห์นี้น่าจะมาวันพรุ่งนี้เลยนะอ่าน่าจะมีตู้แรกแล้วมีตู้สองพฤหัสกับศุกร์นะครับแต่ว่าน่าจะยังไม่ใช่คู่เทพมั้งอันเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่า Ranger เป็นตัวไหนเกียร์เป็นชิ้นไหนนะครับอ่ะซึ่งถ้ามีทุนอยู่แนะนำเลยครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองด้วยราคาแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะครับก็เป็นร้านเติมเกมที่ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วมากๆใครรีบนะแบบเติมปุ๊บได้ปั๊บแนะนำร้านเดอะซันช็อปเลยนะครับ ไอ ดี นะครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยนะครับทั้ง ไลน์ Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS นะแต่ทางร้านมีบริการเปิดกาชาให้นะครับบางคนมีแต่ Android ล้วนๆครับอ่ะแค่ไปเติมที่ร้านเดอะซันช็อปนะเติมรูบี้แพ็ครูบี้คูณสองแพ็คตั้งจากร้านเดอะซันช็อปฝากทางร้านเปิดกาชาได้เลยนะครับใครสนใจรีบไปจัดด่วนๆครับเดี๋ยวไปในร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองด้วยนะคะแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะครับอ่ะใครเติมแบบด่วนๆรับด่วนๆนะแนะนำร้านเดอะซันช็อปเลยนะครับ อ่ะกิจกรรมนะครับอันแรกเพราะว่ามันจะจบในวันนี้ตอนน่าจะสี่ทุ่มนะอ่านะครับกระดานหมุนกระดานหมุนเนี่ยมีคนถามมาเยอะมากๆจริงๆนะครับ อ่าภารกิจผมอ๋อเดี๋ยว พี วี เดี๋ยวเล่น พี วี ไอ คุณไปนะครับคือนะครับ กระดานหมุนเนี่ยมีคนถามมาเยอะมากเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาจะขาดกันอยู่ห้าครั้งบ้างสองครั้งบ้างสามครั้งบ้างของผมก็มีนะไม่ใช่ว่ามีที่ไม่ขาดนะครับคือผมเนี่ยผม feedback ตัวเกมคือครับข้อมูลพวกนี้เราจะไม่สามารถที่จะ feedback กันโดยตรงได้หลายคนจะเข้าใจว่า feedback ที่ ที เค เดี๋ยว ที เค ก็ช่วยไม่ใช่นะนะครับคือเอาตรงๆนะผมมี contact ของผู้พัฒนาเกาหลีอยู่คนหนึ่งแต่ก็ไม่สามารถที่จะแจ้งอะไรไปแบบนั้นได้คือจะเป็น contact ที่เอาไว้แจ้งนะครับปัญหาเรื่องของปัญหาใหญ่ในเกมอ่าหรือว่าปัญหาด่วนๆที่แบบต้องรีบแจ้งรีบแก้นะครับถ้าเป็นเรื่องพวกนี้นะครับเป็นการ feedback เนี่ยมันต้องเป็นภาพรวมนะไม่มีใครตัดสินใจได้ด้วยคนเดียวนะครับเราจำเป็นต้องแจ้งตัวเกมซึ่งตรงนี้ผมบอกไปแล้วว่าเอ่อเราสามารถที่จะ feedback ไปได้นะเผื่อเขาจะใจดีแจกแต่ผมเชื่อว่าน่าจะไม่ feedback กันหรือ feedback กันไม่มากพอนะครับ เขาก็เลยไม่ได้แจกหรือ feedback ไปเยอะนั่นแหละแต่ว่าเขาอาจจะแจกไม่ได้เพราะว่ากิจกรรมตรงนี้ผมได้บอกไปแล้วว่า ด้วย กิจกรรมอ่ะกระดานหมุนน่ะมันมา เดือนที่แล้วซึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยมันมาในตอนที่ กิจกรรมค่อนข้างจะ ไม่มีเลยเงียบกริบเป็นเดือนที่แบบเงียบมากๆเกมก็เลยส่งกิจกรรมมาจริงๆมันต้องมีอัปเดต ใหญ่เพิ่มเติมนะในเดือนที่แล้วครับแต่ปรากฏว่าไม่ทันไม่มีเขาก็เลยส่งกิจกรรมนี้มาซึ่งมันเป็นกิจกรรมประเภทที่ได้ยากต้องบอกก่อนอ่ะบางคนอาจจะมาเล่นเกมนี้กันไม่นานหรือมาเล่นกันใหม่ๆครับหรือบางคนเพิ่งจะกลับมานะครับกิจกรรมของในเกม Ranger เนี่ยมันจะมีประเภทที่แบบว่าแจกกันง่ายๆเลยก็คือ login ปุ๊บก็ได้ปั๊บอ่าอันนี้ก็เรียกได้ว่าจะแจกกันง่ายๆเลยนะครับ กับกิจกรรมประเภทที่ต้องทำภารกิจกันนานสักนิดหนึ่งถึงจะได้นะครับหรือยากสุดๆเลยเรียกได้ว่าพลาดได้น้อยมากๆเป็นกิจกรรมที่แบบไปแจกกันวันสุดท้ายเลยต้องทำแบบถึงเกือบถึงวันสุดท้ายนะครับซึ่งกระดานหมุนเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยมันพลาดได้ห้าวันจริงๆเนี่ยก็ถือว่าพลาดได้เยอะนะแต่ผมเนี่ยเอาจริงผมก็พลาดไปประมาณหก ไอ ดี เพราะว่าเดือนนี้ภารกิจผมเยอะไม่ทันเหมือนกันผมก็จะไปเลือกเล่น ไอ ดี ที่แบบว่าเฮ้ย ไอ ดี นี้ต้องเอาให้ได้วะกบม่วงเอ่อกบเก้าดาวนะครับ ต้องเอาให้ได้นะครับผมก็จะไปเน้นไปเก็บที่ ไอ ดี นั้นนะซึ่งก็ได้อยู่ประมาณหก ไอ ดี นะครับแบบ ไอ ดี ที่ขาดกบเก้าดาวสักหนึ่งตัวสองตัวอย่างเงี้ยผมจะไล่เก็บเพราะมกราคมอันนี้บอกข่าวดีล่วงหน้ามกราคมมีแจกกบเก้าดาวนะครับ อ่าเดี๋ยวจะแจกจากอ่ากิจกรรมอะไรแจกกี่ตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่ะอย่างอันเนี้ยนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วใครพลาดก็คืออดแล้วนะ ตามนั้นนะครับอย่างที่บอกว่าต่อให้อดในเนี้ยมันก็ยังมีกบยังมีตั๋วอยู่เออเรามองในแง่นี้นะครับอ่าพลาดกบเข้าดาวไปหนึ่งตัวไม่ตายเดี๋ยวเกมก็แจกเพิ่มเติมนะครับอ่าอย่างเงี้ยเป็นประเภทกิจกรรมที่ค่อนข้างจะยากสักนิดหนึ่งนะครับอ่าส่วน อีกกิจกรรมมันจะเป็นประเภทดวงล้วนๆต้องทำใจนะเพราะว่าเขาสุ่มแจกนะก็คือดาวตกนั่นเองดาวตกจะไปแจกกันเดือนหน้านะครับอ่านะครับดาวตกเราเก็บค้อนเดือนนี้จะเป็นช่วงที่เก็บค้อนตามภารกิจอันนี้นี่เน้นกันเล่นกันไวเก็บค้อนเก็บค้อนเก็บค้อนจะแบบเก็บน้อยก็ได้เก็บเยอะก็ได้ตามความชอบอันนี้ผมไม่ได้ห้ามนะครับแล้วก็เอาไปทุบกันเดือนหน้าอ่าฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมในเกมจะเป็นประมาณนี้กระดานหมุนจบเรียบร้อยครับอ่าใครได้ก็ยินดีด้วยนะกบเก้าดาวครับเอาไปตีบวกกันนะครับ อ่าส่วนต่อมาครับอ่าในส่วนของ ด่านวิ่งนะครับอ่าด่านวิ่งเหลืออีกหนึ่งวันอ่าผมเข้าไปดูได้ด่านวิ่งจะไปจบวันศุกร์ที่สิบสามนะครับตอนสิบโมงเช้าอันนี้อย่างที่บอกว่าต่อให้เป็น ไอ ดี เล็ก ไอ ดี น้อยครับวิ่งกันจิ๊บจิ๊บจ้อยๆเนี่ยก็ยังได้ตั๋วกาชาห้าใบสิบใบเพราะว่าทั้งระหว่างวิ่งทั้งจบด่านวิ่งนะครับก็ได้นะครับจบด่านวิ่งปุ๊บก็ได้เลยครับซึ่งพอจบด่านวิ่งปุ๊บเนี่ยจะต่อด้วยเขาวงกตอ่ะซึ่งเขาวงกตเนี่ยรางวัลจะเป็นรูบี้แต่รูบี้ไม่น่าจะทันนะครับอ่าเขาวงกตมันน่าจะไปจบปลายธันวาเลยคิดว่ารูบี้อาจจะไม่ทันนะเต็มที่อาจจะทันธาตุยอดนิยมไหมไม่แน่ใจถ้าไม่ทันก็ไปเปิดโค้ดสั่งโค้ดมืดหรือเกียร์ปีใหม่เอาละกันอ่าเขาวงกตเนี่ยรูบี้อาจจะไม่ทันนะเพราะว่าเขาจะไปแจกตอนจบนู่นเลยนะครับมานะครับคิดว่าไม่น่าจะทันของเดือนนี้ทั้งหมดเลยอาจจะต้องไปเปิดมกราคมนะในส่วนของเขาวงกตนะครับ ส่วนกิจกรรมโคโลโบนะครับตามรูปนี้นะครับก็แชร์เดี่ยวแชร์รวมกิจกรรมจบไปแล้วนะมีคนถามมาแล้วนะครับก็รอแจกตอนนี้ใช้ว่ารอแจกนะครับกำหนดการเขาแจ้งว่าเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมฉะนั้นเนี่ยตั๋วกาชาสิบห้าใบทันเปิดโคโลโบคู่เทพโคโลโบรอบนี้จบวันที่ยี่สิบเจ็ดนะตั๋วกาชาสิบห้าใบทันเปิดกุลกินอยู่นะอันนี้ก็ขอให้โชคดีขอให้ได้นะเผื่อบางคนยังไม่ได้ครับส่วนแชร์เดี่ยวก็ไปลุ้นกันนะครับก็จะแจก Ranger อันนี้เหมือนกันนะครับก็ไปลุ้นกันว่าใครจะได้นะครับส่วนกิจกรรมโคโลโบอันนี้เก็บตกนิดนึงเผื่อบางคนพลาดนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันลิงก์มันยังกดรับได้ไหมเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะกิจกรรมอลิซาเบธตามล่าหาอลิซาเบธนะครับตกกระชาสามใบคืออย่างน้อยมันสามใบสะสมอีกสองใบก็เป็นห้าใบก็อาจจะเปลี่ยนเป็น Ranger ได้ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์แปะลอยๆนะหรือที่เพจผมนะครับคือบางคนไม่หาเลยอ่ะไม่ถ่ายหาบางทีคอมเมนต์มันเยอะนะอาจจะถ่ายหาไม่เจอนะครับอาจจะต้องกดแบบว่าความความคิดเห็นทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ่ายหาสักนิดนึงนะครับเผื่อบางคนยังไม่ได้นะอันนี้สามารถที่จะเข้ากดรับตั๋วกาชาผ่านทางดีได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับนะคนที่รับไปแล้วก็รับไปแล้วนะครับ อ่ะส่วนกิจกรรมนี้คนถามมาเยอะมากครับกิจกรรม LINE Game Club อ่ะผู้เล่นเก่าไม่ค่อยมีปัญหาแล้วเขารู้แล้วนะครับว่ากิจกรรมนี้จะต้องมีบัญชีไลน์ ไอ ดี จะต้องผูกไลน์นะครับถ้าไม่ได้ใช้บัญชีไลน์ก็อดกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ต้องเล่นในไลน์เท่านั้นนะครับเป็นกิจกรรมไทยด้วยนะเป็นกิจกรรมที่ตั้งใจทำเมื่ออ่าคนไทยนะครับอ่าไปที่บัญชีไลน์ทางการนะครับแล้วพิมพ์หาคำว่า LINE เกมแล้วก็ add ตามนั้นเลยนะครับใครถ้าไม่รู้ไปพิมพ์หาใน Google ก็ได้นะครับวิธีหาบัญชีทางการครับในไลน์นะแล้วพิมพ์ LINE เกมขึ้นมา add ปุ๊บเนี่ยเข้าไปที่ LINE เกมข้างล่างก็จะมีคำว่า LINE Game Club นะครับเสร็จแล้วปุ๊บกดเข้าไปเลยนะครับนี่มันก็ขึ้นตามนี้ โอ้โห Idol Ranger นะคือผมก็เล่นอยู่บ้างครับตอนนี้มีเล่นอยู่สอง ไอ ดี นะครับก็กาชาไม่เกลือนะแต่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปคือผมเปิดได้หมดเลยเจสสิก้าอ่า บาวบาวไอเหมือนเหมือนบาวเทปซุดของเราอ่ะแต่เป็นบาวน้ำนะครับแล้วก็ ไอ ดี หลักเนี่ยตัวแซนดี้ของขวัญผมก็เปิดได้คือเปิดทีเดียวเปิด หนึ่งถึงสอง ทีได้หมดเลย <laughs> คือก็สนุกอยู่เหมือนกันนะแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปแล้วกันนะครับคือพี่แกใช้ชื่อกิจกรรมเดียวกับอันเก่าแล้วนะ login ต่อเนื่องอัปเกรดความเทพนะครับอ่ะโอเคกิจกรรมของเกม Ranger จะเป็น login ต่อเนื่องฉลองยาวข้ามปีแจกฟรีไม่มีกักกิจกรรมตามรูปนี้จนถึงวันที่สิบมกราคมแต่แจกไปแจกวันที่สิบเจ็ดบอกแล้วนะบอกในคลิปนี้แล้วนะครับอ่าเพราะเดี๋ยวต้องมีคนถามกิจกรรมจะยังไม่ได้นะครับมาถึงวันนี้เนี่ยน่าจะได้อ่ากดรับเฉยๆนะกดรับกบง่วงแต่ยังไม่ได้นะครับไปแจกวันที่สิบเจ็ดตรงนี้มีคนบ่นมาว่าพี่กิจกรรมอันเก่าอ่ะไอ้ login ต่อเนื่องอัปเกรดความเทพยังไม่ได้เลยเขาแจกไปแล้วเพียงแต่ว่าเขาแจกช้าเขาแจกในวันที่อัปเดตโคโลโบคุณกินหรืออัปเดตอะไรสักอย่างหนึ่งเออน่าจะอัปเดตโคโลโบคุณกินนะครับเขาไปแจกวันนั้นคือคนคงคิดว่าเกมแจกฟรีมั้งนะครับคือเขาแจกในกิจกรรมอันเนี้ยคือเขาแจกไปแล้วนะครับคือเบื้องต้นนะ คนที่ทำกิจกรรมถูกต้องทุกอย่างตาม step เนี่ยยังไงก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะได้ตรงตามกำหนดการหรือว่าช้าอย่างของรอบที่แล้วช้านะครับอย่างของอันนี้คือยังไม่ได้นะไปแจกวันที่สิบเจ็ดอันฉะนั้นเนี่ย อ่าตัวกระชานะครับตัวกระชาไปเปิดโคตรแสงโคตรมืดมกราคมครับกบง่วงได้มาเอาไปตีบวกโคตรแสงโคตรมืดไงอ่าฉะนั้นเนี่ยกิจกรรม login ต่อเนื่องฉลองยาวข้ามปีเอาไปเปิดมกราคมนะเน้นย้ำแจกวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ อ่ะส่วนกิจกรรมครับ รับรูบี้นี่ข้างบนนะที่เว็บไซต์พิเศษครับก็เราทำลิงก์แปะไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ต้องแจ้งนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะต้องมีคนถามครับถ้าเล่นมินิเกมก็รับผ่านมินิเกมก็ก็ถือว่าจบแล้วแต่ว่าคนที่รับผ่านมินิเกมเนี่ยมันจะมีลิงก์เพื่อที่จะมากดรับฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาลิงก์พวกนี้มาแปะกันนะครับก็คือไม่ต้องเล่นมินิเกมเลยเข้าไปกดรับได้เลยฉะนั้นเนี่ยเราจะได้กันหมดแล้วนะไอหนึ่งร้อยรูบี้นะครับซึ่งเดี๋ยวจบวันที่ยี่สิบเนี่ยมันจะขึ้นรอบที่สองอีกอ่ะก็เดี๋ยวน่าจะได้รูบี้อีกนะหนึ่งร้อยรูบี้ครับฉะนั้นก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวถึงเวลาเราก็จะเอาลิงก์มาให้รับรูบี้กันนะครับอ่ะซึ่งรูบี้ก็แน่นอนครับว่าเอาไปเปิดเกียร์อ่ะเน้นเปิดเกียร์นะเป้าหมายต่อไปก็จะเป็นคริสต์มาสนะครับหรือจะเปิดโคโลโบอันนี้คือยังไงก็ได้นะครับ อ่ะฉะนั้นเบื้องต้นเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะ puzzle ก็เก็บกันให้เรียบร้อยอ่าดาวตกก็ไปเดือนหน้านะครับอ่ากระดานหมุนก็จบเรียบร้อยนะครับอ่ะพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะไม่มียื่นอุทธรณ์แล้วเพราะว่า มันเป็นกิจกรรมที่เขาแบบเหมือนเหมือนโผล่มาพิเศษนะครับก็จะแจกกันอยู่แค่นั้นนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยใครเล่นเกมนี้ยาวๆนะครับต้องหูไวตาไวนิดนึงนะครับอาจจะต้องอยู่ตามเพจเกมต่างๆนะครับอ่าหรือว่าเป็นกลุ่มที่แบบมีเพื่อนสอบทงสอบถามนะครับหรืออยู่ตามกลุ่มไลน์อันนี้ก็จะตามติดตามข่าวสารง่ายๆครับหรือไปดูคลิปจากช่องไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องดูจากช่องผมนะครับที่เขาทำข่าวสารต่างๆในเกมแต่ช่องผมข่าวสารในเกมทุกอย่างผมจะทำแบบแทบจะทุกระเบียดนิ้วเลยเพราะว่าผมได้รับข้อมูลโดยตรงมีปัญหาอะไรแจกช้าใช่ไหมเรา feedback นู่นนี่นั่นครับเพราะว่า อ่าเราสามารถที่จะพูดคุยกันได้ แต่อย่างที่บอกนะว่าปัญหาทุกอย่างในเกมไม่ใช่วิ่งผ่าน TKrangers นะครับเพราะว่า TKrangers ไม่ได้เจ๋งขนาดนั้น ไม่ใช่เจ้าของเกมนะครับ ผมจะช่วยได้ในกรณีที่ว่ามันเป็นปัญหาที่แบบเอ่อเราเราเจอมาแล้วนะครับ แล้วก็ช่วยตอบได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมาถามกันเยอะๆมากๆ บางทีผมก็จะตอบไม่ทันตอบไม่ไหวนะ หรือเป็นช่วงที่ไม่ว่างอันนี้กราบขอไปจริงๆ ให้แจ้งตัวเกมไปก่อนอ่านะเพราะว่าอาแจ้งตัวเกมแจ้งอย่างนี้ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ ติดต่อเราติดต่อเรานะครับ แล้วก็เข้าไปที่แบบสอบถามนี่กดไปที่แบบสอบถามนะครับ กรอกหัวข้ออะไรก็ได้ที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ มันไปถึงเหมือนกันหมด ไม่ต้องมาถามผมโหเขาที่แล้วมาถามสิบคนนะพร้อมๆกันพี่เลือกอะไรครับ เออผมก็จะเหนื่อยนะ คือเลือกเลือกไปก่อน เดี๋ยวข้อมูลมันไปถึงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยปัญหาในเกมนะครับ บางทีมันเกิดขึ้นกับบางอุปกรณ์ เกิดขึ้นกับบาง ไอ ดี เท่านั้น ผมจะไม่สามารถช่วยได้ ผมก็จะบอกว่าแจ้งเกมนะครับอ่าเพราะว่าผมช่วยไม่ได้ แต่ปัญหาบางอย่างที่แบบว่าอ่าโอเค อันนี้เราเจอแล้วนะ ไปทำแบบนี้แบบนั้นแบบนู้นแล้วก็จะช่วยตอบนะครับอ่าบางอย่างก็คือแจ้งเกม เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับบางอุปกรณ์เท่านั้นอ่าฉะนั้นเนี่ยก็ไปแจ้งกันตามนี้ ส่วนฟีดบง feedback อะไรต่างๆ อย่างที่บอกนะครับว่าเราสามารถ feedback ด้วยช่องทางแบบนี้กันได้หมดทุกคนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติบางคนเข้าเกมไม่ได้อ่ะพี่ผมเข้าทางเกมไม่ได้ครับ ก็ไปที่เพจของไทยนะครับ LINE Rangers Thailand ครับตามโพสต์ต่างๆ เขาจะมีลิงก์รับแจ้งปัญหาอยู่กดผ่านลิงก์อันนั้นก็จะเหมือนกับทำในเกมเลย เพียงแต่ว่าไปกดลิงก์ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีกรอกเพิ่มเติมก็คือ ไอ ดี เกมของเราแคปเอาไว้เผื่อเราจำไม่ได้นะแคป ไอ ดี เกมเอาไว้พิมพ์แจ้งลงไปนะครับแล้วก็อีเมลตอบกลับนะครับเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ร่วมกันแจ้งตัวเกมตัวนิดนึงร่วมกัน feedback ได้นะครับส่วน plan เป้าหมายต่อไปยังถามกันเยอะอันเน้นย้ำในคลิปนี้อีกทีหนึ่งไม่รู้จะฟังมาถึงตรงนี้ไหมนะ อ่า plan เป้าหมายต่อไปก็คือคริสต์มาสนะครับคริสต์มาสเนี่ยจะมาในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไม่เกินนี้ไม่วันใดก็วันหนึ่งเพราะว่า plan แต่ละปีมันจะอ่าไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับทางผู้พัฒนาว่ามันจะไปลงล็อกที่วันไหนนะครับอ่าเป้าหมายคริสต์มาสนะครับก็จะเป็น Ranger บินตัวใหม่เราคาดว่าจะเป็นบินธาตุมืดออกพลังหรือว่องไวไปลุ้นกันจะโหดจะตือไหมครับส่วนไอโคนี่บินดุอยู่ในตู้แน่นอนนะครับอาจะเปิดได้เปิดไม่ได้อันนี้ทำคลิปบอกไปแล้วครับว่ามันซ่อนอยู่ในตู้แน่นอนนะครับแล้วก็จักรวาลเกียร์คริสต์มาสบวกกับเกียร์คริสต์มาสใหม่วางแผนดีๆจะไปเปิดอะไรยังไงครับแล้วก็ธาตุยอดนิยมนะครับโคโรโบจบวันที่ยี่สิบเจ็ดจบโคโรโบปุ๊บธาตุยอดนิยมอาอาจจะมาเลยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรืออาจจะช้านิดนึงเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ฉะนั้นเนี่ยธาตุยอดนิยมจะเป็น ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปด นะครับ เพราะว่ามันต้องจบโคโรโบก่อนนะครับซึ่งแน่นอนนะเรารอลุ้นแค่แสงกับมืดนะครับ ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าถ้าเกมไม่งี่เง่านะครับ แสงควรจะต้องเป็นซีรีส์ไอดอลแต่ว่าสามารถพลิกล็อกเป็นมูล นักปั่นได้เพราะว่าเป็น Ranger ของปีนี้เน้นย้ำเป็น Ranger ยอดนิยมของปีนี้นะครับที่คือมาใหม่ในปีนี้นะส่วนฝั่งแสงเนี่ยอย่างที่บอกว่าควรจะต้องเป็นบอสมืดแต่ว่าบาวสามฐานเสือก็มาในปีนี้เช่นเดียวกันมันก็พลิกล็อกได้ถ้าไม่พลิกล็อกนะก็จะต้องเป็นตัวเก่งที่เขาเอามาให้เราเปิดนะครับซึ่งถ้าเกิดพลาดตอนนี้ก็ไปเปิดกันได้ในตอนมกราคมโคตรแสงโคตรมืดแต่บอกไปแล้วว่าตรงนั้นมันจะยากเพราะว่ามันจะเป็นทุกตัวเก่าในตู้นะครับมันก็จะเยอะอะแย่งเลทกันเต็มไปหมดเลยคือออกเต็มไปหมดออกง่ายเลยแต่ไม่รู้จะไปออกตัวไหนฉะนั้นเนี่ยอยากได้บอสมืดนะครับก็ไปเปิดนำในส่วนของธาตุยอดนิยมอยู่ในตู้กาชานะยังมีคนถามอยู่ว่าพี่อยู่ในแพ็คไหมบอกเปิดตู้กาชาครับมันเป็นตู้ธาตุยอดนิยมอ่ะฉะนั้นเบื้องต้นเป็นประมาณนี้อ่านะใครวางแผนเตรียมพร้อมอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์แนะนำบอกคนอื่นกันได้นะเผื่อบางคนไม่รู้ว่าเราต้องเปิดอะไรครับส่วนผมเนี่ยอ่าบางไอดีก็ไปคริสต์มาสเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ต้องการ collabo แต่บางไอดีผมต้องการ collabo ผมจะเปิด collabo ไม่เอาคริสต์มาสนะฉะนั้นการวางแผนแต่ละไอดีไม่เหมือนกันนะอ่าเพราะบางทีเราจะชอบนะครับหรือว่าอาจจะมี Ranger ที่มันรองรับเกียร์อยู่อ่าหรือจะเปิดเอ่อ Ranger Ranger เน้นย้ำครับผมให้เปิด collabo คุณกินก่อนคุณกินค่อนข้างจะใช้ดีมากๆครับส่วนโคตรแสงโคตรมืดเนี่ยอ่าเดี๋ยวมันมาอยู่แล้วเผื่อจะฟลุกได้แล้วเดี๋ยวมันก็จะมาในอนาคตเรื่อยๆแต่ collabo มารอบเดียวจบหาไม่ได้แล้วนะฉะนั้นเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ อ่ะถ้ามีทุนอยู่นะอาจจะขอตังค์ปีมงปีใหม่พ่อแม่ล่วงหน้าก็ได้นะขอทำงานพิเศษกับพ่อแม่ขอตังค์มาเปิดกาชายังไงก็ได้อย่าให้เดือดร้อนมากมายนะครับเอาแบบแค่พอประมาณอย่างน้อยเนี่ยมีตังค์เหลือกินมาม่าก็ยังดีไม่ใช่ว่าแบบต้องไปกินน้ำกงน้ำก๊อกนะอ่ะเอาใจช่วยครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองด้วยนะคะแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะครับก็เป็นร้านเติมเกมที่ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วครับเติมปุ๊บได้ปั๊บนะ ไอ ดี ผูกอะไรก็เติมได้หมดครับทั้ง ไลน์ Facebook Google เปิลครับเติมถูกกันเจอร์นะครับมี iOS เท่านั้นนะแต่ทางร้านมีบริการเปิดกาชาให้นะครับปรับไปเติมนะรูบี้แพ็ครูบี้คูณสองแพ็คต่างจากร้านเดอะซันช็อปฝากทางร้านเปิดกาชาได้เลยครับใครสนใจรีบไปจัดด่วนๆครับแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองด้วยราคาแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะครับใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับขอให้โชคดีนะให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับเอาวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ